สวัสดีค่ะ
นี้เราจะไป
ตลาดน้ำตลิ่งชัน แล้วเราก็จะไปยำคุณแม่คาเฟ่แถวตลิ่งชันกัน โอ้อันนี้คือเขามีของตุรกีของแท้ นั่นคือของนำเข้าจากตุรกี น้องเอาเซตนี้กาแฟหนึ่งชาผลไม้หนึ่งแล้วก็ขนมตุรกี2ชิ้นตอนนี้นะเอาเซตนี้ค่ะนี่เขามีให้เช่าชุดด้วยนะ ชุดละ100
โหสวยอะ
โอ้สวยอ่ะ สวยเนาะ
ส่วนมากลูกค้าจะนั่งเป็นตรงนี้
แล้วตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม
ได้หมดเลย
ฮาเลม
ฮาเลม
แต่ว่าระวังผมเพราะว่าเขาเป็นผม
โอ้โหได้หมดอยากทำอะไรก็ได้แต่ก็แค่ระวังหก มีแสงไฟด้วยนะจ๊ะใครที่จะชอบถ่ายรูป สุดยอดร้านนี้ใส่ได้ไหมอะคะ
ใส่ได้ค่ะแต่ถ้าเป็นชุดชุดละ100 บาท
แต่อันนี้ไม่เสียเงิน
เบียร์เช่าไปดิหนึ่งตัว
เช่าก็ได้ค่ะ1ตัวค่ะ
สีแดงสีแดงเออเอา
แต่แดงอะขึ้น
เออ
เอาเลยเอาเลย
เชีย
จะอัพหนู สรุปแล้วเราได้สีแดง แต่มันหนักจริงนะชุดเนี้ย
อืม ทำไร
นี่หรอ
เออหนึ่งสองสามโอ้โหดีดีดี attitude attitude จิกหน่อยจิก
ฮาเลมชัน
ต้องใส่กำไลด้วยนะคะ นั่นแหละ เอาแบบท่าข้างหลังได้ไหม
จะกระโดดขึ้นไปใจเย็นๆ
นั่นแหละ
เหนื่อย
เดี๋ยวทำสารนี้
มันยากเกินอ่ะ
มุมอันนี้ขนมกับชา อุ้ยสวยอ่ะอันเนี้ยนะ
ใช่ สวยเนาะถึงเลย
อันนี้คือชาผลไม้
นี่
อร่อยมากชาอร่อยมาก
ไม่ค่อยกินอ่ะรสชาติมันเปรี้ยวกาแฟ
อารมณ์เหมือนชามะนาว
เหมือนกาแฟอะไรอ่ะนี่เขามีช้อนให้ใช้อยากใช้ ก็คือคน โอ้ถ้าไม่คนนี้ไม่ได้นะผงกาแฟมันอยู่ข้างล่าง กาแฟหรือยาขม ดูมันเข้มมากเลยอ่ะดูดิ
เหมือ นยาขม อร่อยปะ
ก็อร่อยดีอ่ะมันไม่เปรี้ยวอันเนี้ยกาแฟมันแบบ แปลกๆอ่ะมันขม
กลิ่นหอม เหมือนยาเขียวเลย
ใช่
ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์นะที่เหมือน
นี่กาแฟหรือ
รสชาติก็เหมือน
อันนี้จะกาแฟแบบตุรกีอ่ะให้เลือก
มันต้องกินกับขนมมันถึงจะอร่อย
เดี๋ยวชิมก่อน มันเป็นเหมือนเยลลี่ก็เป็นกุหลาบ ดีขึ้นจริงเพราะว่ากาแฟมันขมเกินไง แล้วขนมอ่ะก็คือแบบออกหวานๆหอมๆพอกินกับกาแฟแล้วอ่ะดี
คือชุดเนี้ย149 บาท
คล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้จะไม่มีความนม จะหวานน้อยกว่าอันนี้จะออกกุหลาบเฮ้ยแต่พอกินกับกาแฟคือดีจริงๆเหมือนเพื่อนมาเที่ยวบ้าน <laughs> อันนี้เหมือนแบบหลุดมาอีกมิติหนึ่ง
อันนี้ไม่ทราบว่าอยู่ที่นี่ชีวิตเป็นยังไงบ้างเนาะ สามีเป็นคนตุรกี
ทุกวันก็ไม่ทำอะไรหรอก
แต่งตัว
ก็แต่งตัวไปวันๆสวยแต่งตัวไปวันๆสามีไม่ให้ทำอะไร
สามีนี่เป็นคนมีฐานะมากเลยนี่ทุกอย่างนี่เป็นทองหมดเลยนะเนี่ย
ใช่ ใช่ก็ต้องมาเรียนรู้วิถีชีวิตนะคนมีตังค์บ้างนะ
โทษที สาวน้อยนี่ตะเกียงแก้ว
เป็นเธอเดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนนะโอ้โหเฮ้ยเธอกำไรบ้านเธอสวยจังเลยเดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนนะ ยำ หมูยอไข่แดงเค็ม
อร่อย อืม อร่อย เปรี้ยวดิ กรอบมาก อืม นุ่มๆ423 บาท
ตอนนี้เราอยู่ตลาดน้ำตลิ่งชัน ต้นไม้แล้วคือทุกตลาดจะต้องเริ่มด้วยต้นไม้ ไอติมกะทิสด
ไอติมกะทิ เอาแบบถ้วยอะค่ะเอาไซส์ M ข้าวเหนียวมูนใบเตยใส่ได้กี่อย่างคะ
ตอนนี้เหลืออยู่3 อย่าง
เอาอันนี้กับอันนี้
หมดค่ะไม่ต้องขายแล้วเอาไปเลย
หมดแล้วเหรอ เฮ้ยหมดพอดีเลย
โห
โหเรามาทัน
มาปิดจ็อบได้ทานกิน ไม่งั้นอด ว้าว อร่อยอ่ะ
จริงปะ
อร่อยไหมหอมหวานมาก อุ้ย
ฮะ
ให้อีกเลยอ่ะ
โอ้โหขอบคุณค่ะ
หมดละ โอ้
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะปิดการขาย
ปิดร้านพอดี
อร่อย อร่อยนัวมากเลยเนาะ
ได้ไหม สุดยอด มีเพลงให้ฟังด้วยนะ มีดนตรีให้ฟังอ่ะแล้วเขาแถมแบบโอ้โหคูณ
ดี
คือกินเท่าไหร่มันก็ไม่ลดสักที มีป้ายืนเต้นข้างหลังด้วย
นี่ แล้วสุนทราภรณ์ด้วย แบบเปรี้ยวอร่อย
อ๋อ ค่ะ
ยังมีต่อ
อันนี้คือเขาไม่ได้ให้เข้าไปนั่งได้หรอ
แม่ชี
แล้วไม่รู้เดินไปดู โอ้ คือ เวิร์กช็อป เอาไหม
เป็นงานทำจากดอกไม้จริงอะ
อ๋อ
สามารถทำเองได้นะคะ มีเป็นเวิร์กช็อปแล้วมีดอกไม้แบบอุปกรณ์ให้
แล้วใบใหญ่เท่าไหร่คะ
ใบใหญ่299แบบนี้กี่ใบคะ
เอา หนึ่ง
ดอกไม้ที่เราจะมีให้นะครับถ้าอันไหนหมดหรือว่าอยากได้เพิ่มแจ้งได้เดี๋ยวบางดอกมันไม่ได้ออกมาตามสีของชนิดดอกครับอย่างตัวนี้ก็จะออกเป็นสีน้ำเงินออกม่วงๆน้ำเงิน
แล้วมีดอกไหนออกเป็นสีเรนโบว์ป่ะคะ
สีเรนโบว์
อยู่นะพี่
ทำไมลูกค้าโจ๊กอ่ะ
เรนโบว์กำลังนึกอยู่เรนโบว์สีรุ้ง
คือดอกไม้ค่ะ มันจะเป็นดอกไม้ตามฤดูเหมือนกัน วันนี้ที่ไม่มีจะเป็นพวกดอกดาวกระจาย
พลาสติกลง
แล้วก็ทุบ
ทุบ
ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทุบอย่างนานอะพอไหมมินิมอล
พอละ
เมื่อย
ล้อเล่นล้อเล่น
ทำเวิร์กช็อปนี้เสร็จจ้ะกลับบ้านนี่คือสร้างบ้านได้หลังเลย โชว์คนฟูฟู โอ้โห
หูสวยอ่ะ โห โคตรเท่เลยอ่ะ
โอ้โหสวยอ่ะ
สวยอ่ะ
โอ้โห
สวยอ่ะ
แล้วสภาพเดียว
เอาสีชมพูมาใส่
สวยงามอ่ะดู อีกด้านหนึ่งอ่ะ อันนี้ออกจะสวยอ่ะ
เนาะ อันนี้ชมพูอีกนิดนึงก็พอแล้วเนี่ย สวยเนาะ สวยไหมคะ
สวย
มันมีชิ้นเดียวในโลกมันต้องสวย
ใช่
ไม่มีผู้เทียบ ซักน้ำเปล่าซักมือแล้วก็เอาเกลือลงไปด้วยกันสีตก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ใช้เลย
สวยมากเลย
พี่เขาบอกสวยมากเลยอ่ะ
หมดหรือยัง
หวานเหรอ
เอาไหมคะช่องค่ะ แตงไทย
อุ้ยเอา จะตกไหมคะเนี่ย
ตาลตะโนดอร่อย
หวานหอมกะทิน้ำตาลตะโนด
เอาอีกถ้วยหนึ่งค่ะ
เอาถ้วยเดียวนะคะอร่อยปะโอ้โห
ได้หมดค่ะได้หมดค่ะ ไบโอนอยู่ข้างหน้าน่ะ
อร่อยไหม
แตงไทยไหม
แตงไทยหวานมากเลยอ่ะ ดีอ่ะ
ที่นั่นนี้
没有了。
อันนี้ก็คือ skill ภาษาจีนพูดได้ด้วยเหรอ
แปลว่าอะไรไม่รู้
ทิงปูตงทิงปูตง
เปลี่ยน ที่นี่อะไรเหรอคะ
ก็มีหมูเต๊ะก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วก็ปลาเผา
ปลาเผา
ได้เลย
บาร์ให้หวยด้วยเมื่อกี้
ใช่หัว
ซื้อต้องซื้อ
โอเค
478นี่ซื้อข้างบนเหรอคะโอเค
ล่างอะไร
91
ออนไลน์
ทำเป็นป่ะออนไลน์ไม่ก็จบ
เฮ้ยเขามีเหรอคะออนไลน์
มีโอนแล้วนะ เท่าไหร่60อีกติ๊กฮะ
มีติ๊บเปล่า
เดี๋ยวต้องหวยก่อน
ถ้าออกนี่คือขับรถมาเลย
จะเหมา นะ
เหมาเลยใช่ไหม
กี่บาทอะ
30
เหมาไงก็30ขวด100
อร่อยจริงๆ
ขวดละ20 100 บาทนะคะ
จ้าอย่าลืมนะถูกหวยแล้วมา
ได้
ได้ค่ะ
จำได้สองคน
จำได้โอเค
ที่หน้ามาแล้วแบบ
ได้เลยค่ะ
ไม่ถูกก็มาได้ ไม่ถูกก็มาได้จะไม่ต้องมารอถูกทำไม ป้าแพ้แรกเลยอ่ะแพ้สามแพ้แรก
ป้าขายอะไรอ่ะ
ขายหมูเจ๊นี่แหละ
หมดแล้วหมด
มาขายได้นานๆแหละเอาขาย เอามาขายไหมคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือ ป้าแล้วนี่ไงร้านป้า
ป้าตุ๊กชื่อป้าตุ๊กเหรอคะ
ใช่
หมดแล้วนี่
โอ้กินร้านตุ๊กเลย
แล้ว ที่หน้าค่อยมา ตั้งใจแต่ที่
อร่อย
เนี่ยป้าถามแล้วว่าจะมาเมื่อไหร่
นี่เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ใช่หลังผัดจะเลิก
นี่เปิดเฉพาะ
มาวันธรรมดานะไม่มีใครเลยนะผีหลอก
นี่มีผีอะค่ะป้า
ไม่มี
ว่าให้นึกว่าจะได้ฟังเรื่องลี้ลับซะแล้ว
อย่างสมัยก่อนนู้นเนี่ย
เออ
ที่ป้าอยู่เนี่ย แต่อันนี้มันทำอันนี้ทำใหม่200 กว่าล้าน
นี่เขาทำดีนะปี
10 กว่าปีแล้วเนี่ย กทมทำให้เนี่ย
แล้วสสคือใคร
ไม่รู้อ่ะ
สวัสดีค่ะ หู
ระวังรถไฟเอาเขาเก็บเอาไว้ก่อน
โห นี่คือทางรถไฟอะ แล้วฝรั่งเมื่อกี้ที่
เขาก็เดินผ่านตรงนี้เนี่ยนะ
ใช่เขาเดินไปนู่นอะ จะไปเปล่า
ไม่ไปไหม
หนูไม่ไป
เออ
ขี้ป๊อตเราไปแค่นี้แหละ
ทานอะไรหรือยังลูกก๋วยเตี๋ยว
โอ้โหทานจนอิ่มแล้วค่ะ
ถามป้าได้ว่าของอร่อยนะป้าบอก
นี่
ป้าเป็นไกด์แอมชัวร์ค่ะ
อ๋อ ป้าเป็นไกด์นะคะ
ป้าก็มิสกอฟฟี่พูดฝรั่งมั่งจีนมั่งลาวมั่งอะไรผสมผสานกัน มาหาก็ได้เดี๋ยวมาซื้อตั๋วตรงเนี้ยป้ากาแฟ
ได้ ได้ค่ะป้ากาแฟ
โอเค
you know ชื่ออะไร your name
เบียร์
เบียร์
มุกค่ะ
ชื่อเบียร์กันเบียร์
<laughs>
ไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะป้า โอ้โห
ไปแล้วนะคะป้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไปแล้วนะคะ
ขับรถกลับ
ทุกคนคุยกับเราเหมือนแบบเหมือนเราอยู่ข้างบ้าน ที่นี่คือทุกคนคือญาติพี่น้อง
คือเขามีที่นั่งให้เยอะมากอะยังไม่เลิกเลย
ตรงนั้นยังมีอยู่อีกเหรอ ปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ
ขวามือ
ถนนคนเดิน
ตลาดน้ำสองคลอง
แมว
ตลาดน้ำสองคลองอยู่ตรงนั้นเหรอคือเดินเชื่อมตลาดกันเหรอ
ไม่รู้แต่เราเดินเข้ามานี่คือเราไปยังไงเราไปถึงไหม
นั่นไงถึงแล้วตลาดสองคลองปะ
จริงปะ
เออ
ไหน
นั่นนะปะ
ทาง
คือตรงรูปวัดอ่ะ
กระลอกกระลอกกระลอก
นั่นสิ ถึงแล้วเหรอ
นู่นไง
นี่
แล้วไงต่อที่เดินตามทางมาแบบงงๆอ่ะ นู่นตรงไปนู่น
ฝรั่งก็เดิน
เอาไงเราไปไหมเขาบอกว่ามันปิดแล้วเราก็กลับดีกว่า
ใช่ อย่างน้อยก็มีเพื่อนเดินกลับด้วย นี่เรามันป๊อตขนาดนี้เลย เขาเรียกเพื่อนเขามุกเขาเรียกสายทัวร์แล้วมุก ไม่ใช่อาหารแมวมั้ง
ไปอยู่ด้วยกันไหม
ไปเที่ยวมากันทั้งวันแล้วนะคะ
วันนี้กลับบ้านแล้วนะคะ
ใช่ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็น
กลับละ
กำลังใจให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บาย